สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่อง Kullasub Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต้มเลือดหมูสูตรของเราเพราะเครื่องไม่ครบเอาแค่เฉพาะที่เครื่องมีกันค่ะ วันนี้เราซื้อของแบบประหยัดสุดๆกระอ่า ตำลึงนี่เราเก็บเอาริมรั้วของเรานะ แต่ไม่ได้ถ่ายตอนเก็บนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มเด็ดใบตำลึงกันในส่วนของใบตำลึงเราไม่ได้เก็บนะพี่สาวเราเก็บมาให้เลาะๆแถวบ้านเรานี่แหละในสวน เด็ดแล้วเอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ล้างน้ำเปล่าหนึ่งน้ำ เทน้ำทิ้ง ใส่น้ำแช่ลงไปอีกหนึ่งครั้ง ใส่เกลือเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความกรอบเด้งของผัก แช่ไว้ประมาณห้านาที แล้วขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำ
วันนี้นะคะ เราซื้อเราซื้อไปซื้อของมาอันนี้ จะเป็นเลือดนะคะ ใช้เลือด เราใช้สองกล่อง กล่องละยี่สิบสองบาทนะคะ ใช้ของที่มี อันนี้เป็นหมูสับนะคะ หมูสับสี่สิบบาท เดี๋ยวเราจะหมักนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ไม่มีเครื่องในไม่มีอะไรไม่มีไส้หมูเราก็ใช้เป็น ไตหมูอันนี้สิบหกบาทจุดสองห้านะคะ เป็นเป็นไตนะ เราไม่เคยกินเดี๋ยวเราลอง อันนี้นะคะ เป็นกระดูกหมู กระดูกหมูเราซื้อมาแค่สองชิ้นใหญ่เดี๋ยวเราสับซะหน่อยนึงแต่เราเลือกที่เนื้อมันติดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวทำน้ำซุป อันนี้ซื้อมายี่สิบแปดบาทจุดห้าสิบสตางค์นะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้ให้เด็กๆนะคะ เต้าหู้ไข่ อันเท่าไหร่จำไม่ได้ละเต้าหู้ไข่ ร้านนี้เป็นกุ้งแห้งนิดหน่อยสิบบาทใช้ตำส้มตำแล้วก็เหลือแบ่งไว้เดี๋ยวใส่โรยสักหน่อยนึง
ล้างทำความสะอาดต้นหอมผักชี แยกรากผักชีไว้ นำผักชีต้นหอมมาหั่นซอย เก็บมือกันด้วยนะ เราซื้อโครงหมูมาสองชิ้นบอกราคาไปแล้วนะ เราเลือกเอาเนื้อเนื้อยุคประหยัดเราใช้น้อยหน่อย ล้างสักสามสี่น้ำเลยเพื่อความสะอาด เห็นไหมคุณผู้ชมเราเลือกที่เนื้อติดกระดูกเยอะจริงๆ ไม่ได้โม้ ใช้แบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะแช่เพื่อความเปื่อยยุ่ยหมูนุ่มเด้ง นำหมูสับมาล้างให้สะอาด แช่หลายๆน้ำเหมือนกัน ใครซื้อหมูสับมาแล้ว มาทำอาหารเลยไม่ได้ล้างสารภาพมาซะดีๆ ไส้หมูตับปอดไม่มี ใช้ไตแทนแล้วกัน ลองกินซื้อครั้งแรกเลยนะเนี่ย แต่กินหลายครั้งแล้ว ล้างทำความสะอาดแล้วนำไปแช่กับกระดูกหมู เลือดหมูเราซื้อแบบสำเร็จมา แนะนำให้ใช้ยี่ห้อนี้คงไม่ต้องบอกเห็นกันอยู่ตรงๆเพราะอะไรนะเหรอเลือดแน่นปรุงรสมาแล้ว อร่อยขอบอก นำมาล้างทำความสะอาด ใส่เต้าหู้หลอดล้างรวมกันลงไปเลย เด็กๆชอบเต้าหู้หลอดมาก นำกระดูกหมู ไต เลือดหมู เต้าหู้ไข่พักขึ้นให้สะเด็ดน้ำ หั่นไตก่อน หั่นบางๆ จะหั่นหนาก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน เพราะต้องเอาไปลวกก่อนอยู่แล้ว หั่นเลือดหมูเป็นก้อนแล้วแต่ความชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก มันเนื้อแน่นจริงๆนะ ขอบอก อ๋อไม่ใช่มัน เลือดหมูนี่นะ หั่นเต้าหู้หลอด กระดูกหมูชิ้นใหญ่เรานำมาแยกเนื้อหน่อยแล้วสับ แยกเป็นชิ้นเล็กๆ มาตั้งน้ำกัน ปิดฝาไว้รอให้น้ำเดือด ช่วงนี้มาโขลกกระเทียม เราชอบใช้กระเทียมหัวเล็ก เพราะมันมีความหอม มาหมักหมูสับกัน ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตั้งน้ำเล็กน้อย เพื่อลวกไต รอให้น้ำเดือดใส่ไตลวกพอสุก หม้อน้ำซุปพอน้ำเดือด มาปรุงรสกัน ใส่กระดูกหมูลงไป กระเทียมที่เราตำไว้แยกออกเป็นสองส่วนไว้เจียวหนึ่งส่วน อีกหนึ่งส่วนใส่ในหม้อน้ำซุป ส่วนที่เหลือนำรากผักชีลงไปโขลกด้วย น้ำซุปช้อนฟองออกเรื่อยๆ ใส่กระเทียม รากผักชีโขลกลงไป เราไม่มีพริกไทย เราไม่ใส่นะ ใส่เกลือแกงลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ น้ำซุปเดือดใส่หมูสับหมักลงไป ทำเป็นลูกๆ ตามความชอบเลย ใครสะดวกปั้นปั้นได้เลย ใส่ไตลวกลงไป โอ้ยมันเริ่มน่ากินแล้ว ใส่เลือดหมูกับเต้าหู้หลอดตามเลย มีฟองช้อนฟองออกด้วยนะ ใส่กุ้งแห้งเล็กน้อย ใส่ใบตำลึง คนคนคนแป๊บเดียว ยกหม้อลงได้เลย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ากระดูกหมูเราไม่แยกออกนะ ไว้ให้ดูดกัน มาเจียวกระเทียมกันไว้โรยหน้า เสร็จแล้วตักใส่ถ้วย โรยต้นหอมผักชีตั้งโอนิดหน่อย โรยกระเทียมเจียว น่ากินไหมล่ะ แต่ขอบอกรสชาติอร่อยจริงๆนะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง Kullasub Channel ด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้า